อ่าๆ
เออผู้หนึงนี่ลำแดง
ๆอ่า
อืม แต่ว่าคันไปเอาภูเขาเหลืองก่อนนี่ อาจสิบ่มันน้ำกันสิเลยป้าอันนี้เป็นคนพานหมอหมอว่า
อ่า อ่าๆๆ
คันเอาคนลำแดงนี่กำพร้าพ่อนี่เออตัวนี้ตายกับตายค่าไปใช้กับบ่วิดหากแต่ว่าอยู่ทางไกลนะบ่ได้อยู่ไกลกันนะ
อ่า อ่า
ผู้หนึ่งอยู่แขวงจำปาสักผู้หนึ่งอยู่แขวงสาละวัน
อ่าเป๊ะแม่นบ่บ่เลย
แป๊บัดสิพ้อกันก็บ่ได้อยากเพิ่นซะ
เออเรื่องพอตู้เพิ่นเฮ็ดได้คือได้เห็นก็ไม่ตู้เฮ็ดได้
โอ้เพิ่นเป็นทหารเด้
เออเออๆๆๆ
ต้องไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนี่ยก็ได้พ้อกันจังซั่นนะโอ้ยอย่าให้เราหลายเด้อที่ว่าก็อายคือกันนั่นแหละสร้างเป็นเนาะเอ้ยมาหาหยัวถามผู้เฒ่าแล้วบัดนี้
อ่า เฮ้ย โอ้ยกราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่หูสู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะโดยเนาะก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะก็อยู่อ่าหน้าบ้านหน้าเฮือนของอ่าแม่ตู้พันธุ์เพิ่นเนาะถือว่าป๊าดโธ่มาบัดนี้รถมีสีสันขึ้นอะไรบัดนี้พี่น้องเอ้ยงามคักปานยังอืมเนาะแต่ว่าคือได้ยินบ่แสนเพิ่นจมอยู่ว่าสีเฮือนนี่บ่อยากเข้าเป้าปานใดกับที่เพิ่นสั่งว่าซั่นอ่าเป็นจังไดเด้เนาะโดยสบายดีบ่แสน
โดยสบายดีพี่น้องเนาะ
โดย จังไดบัดลุยงานปกติ
โดยปกติแล้วพี่น้องเนาะ
อ่าแน่นตึงๆคือเก่า
แม่
ขี้โพนเด้บ่ได้ยุบบ่ได้หายไปไสบ่นี่โอ
ยังคือเก่าพี่น้องเนาะ
้ยยังคือเก่าเออเว้าแล้วกับแบบท่านหมอเพิ่นก็มีแต่พังอาการอาการไปก็เซาแล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยังเลยเนาะ
<laughs> แม่นบ่ก็เพิ่นเพิ่นเพิ่นแนะนำให้เราปาดนั่นแหละแต่ว่าพอผลกวดมันก็ออกมาว่าไส้ติ่งอักเสบแล้วอะนะ
อ่า
แต่ว่าบ่แซ่แบบมันมันมันบ่มันบ่เจ็บอะนะก็เลยเราก็เลยตัดสินใจบ่ได้บัดนี้มันบ่
แล้ว เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดให้ใจบ่ร้อย <laughs> เฮ็ดให้ใจบ่ร้อยว่าโอ้ยกูสิปาดสินะเนาะอ่า
แม่น อ่า อ่าคือคันคือว่ามันเจ็บแบบคือตอนที่เราพากลับไปหาหมอน่ะเพราะฉะนั้นนะตัดสินใจทันทีเลยตอนนั้นน่ะ
โดยโดยอ่าอันนี้ก็บ่ติเนาะพี่น้องเนาะมันมันมันคนเฮานี่ถ้าบ่เจ็บถ้าบ่เป็นนี่บ่ย้านเด้
แม่น
<laughs> เนาะ
แม่น
เออมันปกติอยู่สิอ่าอยู่ๆใช้ผ่าตัดนี่ก็มัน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 ก็อยาก
บ่ แม่นหาส่วนหลายก็เอฟ
อ่า
ซี เพิ่นก็แนะนำมาหลายอยู่พี่น้องเนาะว่ามันอันตรายถ้าว่าสิปะไว้มันก็อันตรายต่อชีวิตเราว่า
แม่น แม่น
ถ้าเกิดว่ามื้อใดมื้อหนึ่งเนาะเราอาจจะบ่โชคดีแบบนี้ซี้นะมันก็อันตรายอยู่เนาะ
อ่า มันแตก
ก็ เอ่อก็ก็เฮ็ดจั่งใดพี่น้องเนาะเราก็ฟังเบิ่งในตัวเรานะว่ามันก็คือจั่งว่าเออแบบโอเคอยู่นะก็เลยว่าเอ้าอ่าก็เลยแบบบ่บ่ตัดสินใจปาดพี่น้องเนาะ
อืม อืม โดยแต่ว่าเรื่องอักเสบอักอักเสบเนาะอืมอักเสบ
อักเสบเนาะอักเสบ
แต่ว่า
มันมันเว้าง่ายๆก็คือแบบมันมันบ่ได้มันบ่ได้อ่าคือไส้ติ่งสิแตกก็คือในกรณีว่าไส้ติ่งสิแตกนะอันนั้นน่ะเอาหยังใส่ก็บ่อยู่แล้วนะ
อ่าอันนั้นน่ะมันอุดตันน่ะ
เออมันมันสิแตกแล้วอันนั้นน่ะ
เออมันมันตันน่ะมันห้วนแล้วอะไรก็ได้
เออ แม่น
แต่ว่าคือนี่น่ะเว้าแล้วก็คือกระเพาะเฮาน่ะเนาะมันบาดมันหยังบ่
อาแบบ อาแบบนั้นแหละเนาะ
อ่า
อ่าอักเสบซื่อๆอะนะ
แต่ก็ดีแล้วบ่เป็นหยังไรอ่า
โดย เออ
เอฟ ซี เพิ่นก็เป็นห่วงอยู่
โดยก็ขอบคุญขอบคุณเอฟ
จังใดก็ระมัดระวังว่าซั่น
ซี เด้อทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยากส่วนหลายเนาะเสียงมาทางเดียวกันเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย แม่นมีแต่ให้ผ่าตัดออกลูกเดียว
ให้ปาดอย่างเดียว
แต่ว่าผ่าตัดออกแล้วนี่กินหยังก็กินโลดบัดนี้เพิ่นว่า
เออบ่ย้านบัดนี้น่ะ
บ่ย้านบ่มีเพิ่นว่ามันมันบ่มีติ่งมันเลยเด้เนาะ
อ่า แม่น แม่นแม่นเพิ่นก็แต่ว่ามันบ่บ่
อ่า
มันบ่อั่นผ่าตัดไส้ติ่งนี่มันเป็นอ่าผ่าตัดน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นบ่แม่นผ่าตัดใหญ่ปานใดเพิ่นว่านะทางเอฟ
อืม อื
ซี เพิ่นก็บอกอยู่เนาะส่วนหลายเพิ่นก็แนะนำให้ผ่าตัดนั่นแหละเนาะแต่ว่าเพิ่นก็เป็นห่วงเราแหละพี่น้องเพิ่นอยากให้
ม โดยโดย โดยโดย แม่นแม่น
เราเซาเลยซี้นะพอมีโอกาสแล้วก็อยากให้ตัดออกออกเลยซี้นะ
แม่น โดย
อ่ามันจั่งบ่บ่มีผลอันตรายต่อสุขภาพเราเพิ่นว่านะ
อืม โดยก็ขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะบ่แซน
แม่นแม่น
ก็จังได๋จะเรื่องสีเฮือนนี่แบบเพิ่นเอามาให้ผิดบ่บ่แซน
คือสิแม่นแนวนั้นว่าตาย
อ๋อ
เพราะว่าเราเรา ตอนเราไปสั่งสีก็เพิ่นเราก็บอกแล้วเดะว่า
แบบแบบเจ้าช่างนี่
มันอยากออกแบบสี
แบบนี้บ่แบบนี้บ่
มันอยากออกแบบสีก็คือกำแพงสีกำแพงบ้านเรือนเรือนข้อยนี่นะ
โอ้
เออสีกำแพงแบบนั้นเลยแหละ
สีสีทะเล
แม่น
โอเค
ออกสีนั้นเลยแหละสีกำแพงเรือนข้อยน่ะ
คล้ายๆสีทะเลเนาะพี่น้องเนาะ
โดย มันเป็นสีนั้นแหละเพิ่นแสนสั่งแต่ว่า
อ๋อ
ก็บ่เข้าใจคือกันว่าเป็นหยังเพิ่นคือเอาสีนี้มาให้เราอะนะ
อืม
เราก็มันก็สุดแล้วแต่ว่าเราสั่งเนาะว่ามันก็มีแฟนอิหยังเขาเอิ้นน่ะ
แม่นแม่น อ่าใบบิน
ใบพร้อมบ่เอิ้นน่ะ
เออใบฟอร์ม
พร้อมบิลมา
อ่าใบฟอร์มใบบิน
เออเจ้ามันก็มีรายการสีเนาะเราก็เลือกเอออ้ายเอาสีนี้เด้อ
อ่า
เพิ่นก็เขียนลงบิลเนาะ
อ่า
บางเทื่อเพิ่นเขียนตัวหนังสืออันตัวเลขผิดบ่รหัสมันผิดบ่นะรหัสมันผิดมันก็ไปแล้วแหละบ่ตาย
เออเนาะ อืมอืม
มันไปคนละสีแล้วแหละ
แต่ก็ แต่ก็ ว่าง่ายๆก็คือว่างามอยู่แต่ว่ามันมันบ่ได้ตัวที่ว่าเฮาเฮาสั่ง
อ่าเรื่อง เรื่องงามนี่เรื่องงามสีนี่ก็งามแต่ว่ามันมันบ่ได้ตามเป้าเราสั่งไว้ซื่อนะ
อืม อืม แม่น บ่ได้เป้าตามเฮาสั่ง
อ่า โดย
แต่ว่ายามันแล้วแล้วก็แล้วไปแต่ว่างามอยู่
แต่ว่าแต่ว่าสีแต่ว่าสีทาไม้นี่โอเคอยู่ถึง
อืมถึกถึก
ตามที่เราสั่ง
ถึกแม่นบ่ทาไม้นี่
อ่าเพราะว่าสีทาไม้มันก็เป็นสีที่แล้วนะ
อืมเป็นสีไม้เนาะ
มันก็งามอยู่ แม่สีไม้ให้เราทาแล้วก็มันดำหุ่มแล้วก็
โดย
มันเข้ามันเดือบอยู่แล้วว่าตาย
เออไปเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดสังเทอาอีอาอีอยู่เทพื้นบ่มื้อนี้
งาม นั่นประเทศกันเทกันเปื้อน
เทกันเปื้อน
เทกันเปื้อน
โดยโดยเอาสู้ๆเนาะเอาสบายดี
เอ่อโดยโดยสบายดีขอบใจเด้อเนาะ
โดยโดยไปพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็แนะนำให้ขึ้นเคียงพุ่นแหละเนาะแต่ว่าโอ้ยมันเซาเจ็บแล้วพี่น้องเอ้ย ดีละบาดนี้จังใดก็ อ่ากราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนเด้อเนาะพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อเนาะมื้อนี้ก็อยู่บ้าน แม่ตู้ลำพันเพิ่นเนาะแม่ตู้อ่าคือว่าแม่ตู้พันพี่น้องเอ้ยแต่ ติดปากเนาะมีแต่มามีแต่ว่าแม่ตู้ลำพันสินะ เพิ่มชื่อให้แม่ตู้เพิ่น แต่ว่ามื้อนี้เนาะเพิ่นก็เท กันเปื้อนพี่น้องเอ้ย อ่า มาหยังบ่เผยเว้ากันหยังเดี๋ยวนี้ เว้ากันหยังเดี๋ยวนี้
พ่อเพื่อนใหม่ไปตู้พันเนี่ยนะ
อืม เอื้อนใหม่นี่บ่สีเพิ่นเอามาน่ะ อืม
เอาเพื่อนงามไปตู้เลยนะ
แต่ว่าบัดเฮาเบิ่งน้ำคุสิน่ะจะคืออัน สีสีหยังสีสีสีครีมเนาะ
เออครีม
อ่าครีมโดยสบายดีเด้อ
ครีมแบบนี้ โดยสบายด
โด ยโดยีสบายดีพี่ตู้
โดยสบายด
เออตัวใดเฮือนใหม่เลยสิขึ้นมื้อใดเด้บาดนี้เนาะ
ี มันจะขึ้นไม่ไหวได้ยากเลย
สิขึ้นไว้นี่
โดย
อ๋อโธ่
สิมาขึ้นอยู่ว่าจะขึ้นไม่ไหวเลยสิบอกมื้อ
<laughs> เนาะมือขึ้นพุ่นแล้วเนาะอ่า
โอ้ยเนาะสิบอกก่อนเลย
มือขึ้นพุ่นแล้ว คักเลยบาดนี้ตู้ไอ้ปุ้ยบ่ต้าจนบ่กล้าขึ้นไปพี่น้อง เหลือบมะ
บ่กล้าขึ้นแล้วบ่เผยถือเกือบขึ้นมาเลยนะ
บ่เป็นหยังดอกเพิ่นยังบ่ได้อัน
โดย
อ่าเพิ่นยังบ่ได้อันนี้เนาะ
หาแต่เถื่อ อารมณ์ก็ไม่ตู้เพิ่นได้อบ่ตาเด้อ
โดยโดย อ๋อโธ่
งามบ่
นอนเฮือนใหม่
งามบ่
งามแล้วเบิ่งกว่า ขิวอื้อคือเพิ่นว่า ของใหม่เนาะ <laughs> โดยสบายดีล่ะ
โดยสบายดี
โดยจะไปใช้นี่
ส่วนทราย
ไปชวนชายอ๋อโธ่ มื้อนี้เพิ่นนั้น เฮ็ดอ่าอย่างเทพื้น กันเปื้อน ทางหลังแล้วแหละทางหลังเนาะ ทางข้าง อ่า ไปหยังจะเฮ็ดหยังอันนี้ เพิ่นสิปลูกเพิ่มอีกบ่ ถือว่าสิเอาให้มันเบิดเลยบ่พออันกองนี่นี่ เบิดบ่เบิดก็ซะไปนำนี่แล้วบัดนี้เนาะ <laughs> เออ แต่ว่า แนมแนมแบบเพลินๆกับแบบมันมันก็บ่ได้สีขาวใดเนาะมันมันอยาก
ตักกระพน
จัก
ปนใส่กันโลด
จักสิว่า
ปนใส่กันโลด
ทั้งทั้งทั้งไอ้ช้างเอิ้นเอิ้นสีหยังนี่ นี่
ปลามัน
ผ้าอ่อนโอ้สีผ้าอ่อนพี่น้องเอ้ย
อ่อน
บ่แม่นผ้าแก่ ถ้าผ้าแก่มันสิเข้มกว่านี้เนาะ อืม แต่ว่าหรือว่ามันมันยังบ่หลายมื้อบ่ หางทาแล้วมื้อใดนี่
ยังบ่แล้วนะฮะ
ยังสิท่าลำอีกอยู่
โอ้ยแสดงว่ามันมันยังบ่ยังบ่แจ้งนะเนาะมันรอบเดียว โอ้ให้มันแห้งซะก่อนบ่จังทาอีกนี่
มันบ่มีเวลานั่นแหละเขาได้ ญาติเฮ็ดอันนี้แน่ตอนท่าแต่ตอนแรงเด้
โอ้มีมีมีแต่ว่าแมลงนี่ทาอีกบ่นี่
เออแรงได้
แมลงจอบทาเบิ่งอีกเพิ่นว่า อย่างน้อยเราทาลำไปสีมันก็สิเพิ่มขึ้นเนาะ
เออก็เพิ่ม
อ่าสีมันหนามันก็เพิ่มขึ้นโอ้ย
ก็นั่นคนนี้แล้ว
แล้วเผลอๆสีสีนี่แหละคักแล้วคักแล้ว เออเฮ็ดจังได๋ฉันอันนี้ได้อสีดำบ่ตัวนี้ โอ้นี่พี่น้องเนาะสีฟ้าอ่อนเพิ่นว่าบ่ตาบ่จักหรือว่าสีครีมสีขาวมาไปอึกทึกเนาะอืมหม้อต้มกาแฟเพิ่นก็คือว่าป๊อดนะดำได้ดำดีแท้นี่
หมอไฟฟ้าดอกแล้ว
นี่ได้
โดย
อีกายังอายเนาะ
หมอไฟฟ้าได้อะ
หม้อไฟฟ้า
เออขึ้นขึ้นเรือนใหม่นี่เด้อ
ตู้ ขั้นขั้นที่หนึ่งนี่เพิ่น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 เอิ้นขั้นขั้นหยังนี่ว่าเป็นอยู่บ่หมอพามเพิ่นว่าเป็นได้นี่เบิ่งแต่ว่าบ่ต้าก็ลืมคือกันเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นโยกขึ้นแต่ละขั้นเพิ่นเว้าได้เนาะอ่าโอ้ยเป็นไตมีคือทางนี้ได้เพิ่นเว้า <laughs>
ก็บ่เป็นดอก
เว้าบ่เป็นบ่โอ้ยจำให้พ่อตู้น่ะเป็นอยู่เนาะหรือว่าบ่ได้ให้บ่
เออเออตัวนั้นโอ้ยได้เรื่องนะ
<laughs> บ่หยอกได้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เออเนาะสบายดีได้เด้อ
โอ้ยสบายดี
อ่าตัวสิแล้วอยู่บ่มื้อนี้เนาะ
เดี๋ยวยังเทนี้
อ่าตัวนี้
เทไปแล้วน้อยเทมาจะมีอีกสอบนึงนี่
อ๋อแล้วอยู่เนาะ อ๋อ
เบิดพอดีขีดนาทีนี่
บ่ดี
พอดีเลย
บ่ดีเลย
คนน้อย
อ่าแต่ว่าแต่คือลูกแก้วนี่บัดอันสีมันถือสีนี่บ่ได้ข้างล่างได้บ่นี่
โอ้กระครับดอกเลยเนาะ
เออยังสิคัดออกอยู่
เนี่ยมันแล้วไปแล้วโอ้ยจนเดี๋ยวมันแล้วพูดคนมอบงานนะเดี๋ยวคนต้องต้องแล้วนะ
อองต้องคักไปยังโลดแม่นบ่
แม่นตอนนี้มันยังทายอันเปื้อนอยู่ก็ได้อนามัย
อ๋อเพราะว่า
ว่าแล้วโทษแต่ว่านั่น
ตอนนี้ยังแต่งเพศบ่แล้วเนาะ
ยัง
แต่เพิ่นจังว่าคนอ่าจังใดไก่งามย้อนขนคนงามย้อนแต่งต้องรอให้แต่งแล้วซะก่อนซั่นเบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้อืม
ถึงมาเบิ่งแน่เรือนงามนี่
เนาะบาง
ไปมาก็มีแตะปนเกือบ
โย่ไอ้สิแต่มันเปื้อนเนาะ
โย ถืออ่าเกิบขึ้นไปนี่ก็พอดีแล้ว เอฟ ซี เพิ่นให้เนาะถึงเจ้าของเฮือนอนุญาตก็บ่ถือแล้วยังบ่ถือใจ เอฟ ซี เพิ่นอ๋อถือว่ายังบ่ได้เก็บรายละเอียดพี่น้องเอ้ยเออทางในนี่ก็ยังบ่ได้ทาเออโถ่เฮ็ดแล้วเก็บรายละเอียดเรียบร้อยก็เอาน้ำอบน้ำหอมมาซีดซะก่อนให้มันดับกลิ่นคิวเด้
สองสามมื้อยังบ่อันนั้นดอกค่าแดดสองสามมื้อยังบ่
อ่า
นั่นอยู่
เพราะว่าสีสีมันเนาะ
เดี๋ยวมาเจอมันจืดบ่ไง
ต้องต้องขายประตูบางเยี่ยมไว้แล้วนะขายไว้เลย <laughs> เพราะว่ามันยังบ่มีของมาใช้โจรโจรบ่มาลักดอก <laughs>
บ่มีหยังดอก
อ่าอ่าถูกใจอยู่บ่ตู้
โดยถึก
อืมถูกใจอยู่เนาะ
โดยถึกอยู่
ยันว่าบ่ถูกใจนะ
โอ้ถึกหั้นแหละ
อ๋อ
พอใจคัก
งามออกตอง
โดย
ตะกี้ห้อยบ่บ่ได้คิดเด้ว่ามันสิมีแบบนี้พร้อมนี่ฮะ
บ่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 
อืมคักอลิมิตเซ็ตเลยอย่างน้อยใส่ลูกอันไปจังเพิ่นเอิ้นลูกลูกหยังก็
ลูกจริง
ลูกดิ่งบ่ลูกติ่ง
ไปใส่ไปทางไหนไปใส่ใส่ดังแต่บ่เป็นเลย
มันมันต้องใส่แต่ที่แรกคุณเนาะใส่เนาะโอ
แม่น นี่ก็ได้แล้ว
้
อืมนี่นี่กระจกของเพิ่น
คักแล้วเบิ่งเบิ่ง อย่าว่าอย่าว่าซั่นว่าซี่เด้อป๊าดโธ่นั่งจิบกาแฟเย็นๆโอ้ร้อนๆเนาะตอนเช้า
<laughs>
โอ้คัก <laughs> โอ้แล้วเข้าประตูเพิ่นไปไสแหละ
โดยไปเฮ็ดคือเก่าเพิ่นพู้นแหล้ว
อ๋อคือเก่าเพิ่น
อาชีพโดยอาชีพเก่าไปคือเก่า
อืมเฮือนหังเฮือนมีเฮือนค้ำเฮือนคูณเด้อบัดนี้
โดย ก็ว่าบ่อยากไปหรอกหมอก็ไข้แน่เด้มาว่านี่ไข้จนบ่กินข้าวแลง
เออประตูนะ
โดยแต่ว่ามัน
เออ
เฮ็ดจั่งใดเขาให้กลกระโตมันบ่แล้วก็จำเป็นได้ไปอีกมื้อนี้หั้น
เออๆไกลได้เราไป
พู้นแหล้วทางบึงหว้าพู้น
ป๊าดโธ่คนกลกลต่อยามนี่เนาะรถโอ้ยแขนปึ้งๆแล้ว
โดย แข็งบ่ให้เว้า
อ่ากลยามมันมันอ่อนไคอยู่เด้
โดย
กลยามนี่บ่ไหวได้บ่ตาวะ
บ่ไหวแล้วหักเฮ็ด
เพิ่นจ้างกันเป็นจั่งใดเป็นวันบ่
ก็บ่ได้ว่าเป็นวันก็แล้วแต่เพิ่นสิให้คือกัน
อ๋อถือ
เฮ็ดไปได้สองสามมื้อเพิ่นก็ให้อยู่เทื่อละสองสามแสน
อืม
อืมก็
พอพอพอได้ยอดไปอีกกัน
โดย โดย
อืมแต่ว่ามันถ้าว่าเป็นดินทรายก็ไคแน่เนาะเจอดินแร่นี่ก็ป๊า
บ่แล้ว ดินแข็งๆอันนี้นี่แหละโลดนี่ขุดลงจึงๆโลดนั่นแหละหากแต่ว่าเพิ่นเป็นคนอดทนหั้นนะ
อื ม อืมดุเนาะ
โดยคันบ่อดมันก็บ่ได้กินได้ยากเอ้ยมันก็ต้องอดอยู่แล้ว
ดุ เฒ่าเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังหันแฮงอยู่ย้อนความจำเป็นนั่นแหละก็สิหันสิแฮงกะทางในนี่ก็ห้อยพอจะควนตรวจๆคือเพิ่นว่าพุ่นแหละเนาะ
อืม ข้าว แม่น แม่นแหล้ว
อ่าแต่ว่ามันมันมันก็เฮ็ดจั่งใดซั้น
โดยคันเราสิ
หยุดบ่ได้บัดผู้ทางแม่ตู้ก็อยู่พี่ก็บ่ได้อยู่ซื่อๆคือกันเนาะตู้เนาะ
หยุด บ่บ่ได้อยู่
อ่าเผาถ่านเผาหยังครัวอึกทึกอยู่
เผาถ่าน
อ่า
อืมเก็บกะโหลกกะลาดให้เพิ่นยัดใส่กระสอบกระเป๋าไว้ให้
บ่บ่มีงานใดสบายบ่มีงานใดสิง่ายที่ได้เงินมาง่ายๆนะพี่น้องเนาะ
โดยบ่ง่ายแหล้วมัน
ยากทุกงานอ่าเมื่อยทุกงาน
แม่น แต่ว่าใครเนี่ยแต่ว่าต่างแต่ว่าเรามีบ่อนหลับบ่อนนอนแล้วเดี๋ยวนี้หั้นนะมีแต่ว่า
อ่า โอเคแล้วบัด
ชอกอยู่หากินจั่งซี้นะ
แม่นๆกี่บัดยังยังคิดนำหลายแนวเนาะคิดนำหลายแนว
โดยแต่กี้ก็คิดหลายอันพันอย่างอยู่คิดหากินหาอยากคิดนำบ่อนอยู่บ่อนนอน
อืม
ดินร่อนตอนหญ้าบ่มีเรือนชานบ้านเกิดบ่มีว่าบัดเดี๋ยวนี้ก็อ้าก็สาธุบุญคุณ
เดี๋ยวจะว่า แม่น นี่แหละเนาะอ่าสบายบ้านเฒ่าอ่าได้มีเฮือนอยู่เฮือนงามบ้านเฒ่า
เออทางอื ม โดย้
คักแล วผู้หนุ่มผู้น้อยนี่ก็ฮ้อยเพื่อสิได้ส่ำนี้ได้จะว่าไปไทยก็ระดับสองสามปีจักสิแล้วหรือบ่ได้นี่
โดยแต่ว่าก็ โศกหมานมานำเบาตาหั้นแหล้วเว้า
โอ้ยเนาะ <laughs> สาธุแน่เนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> ก็เลยโศกมาเลยสาธุ
<laughs> แต่ว่าหลักๆก็พู้นแหล้วเนาะคือทางแม่ทางพ่อเพิ่น
โดย โดย
ทางเฒ่าอ้ายทางเฒ่าบ่าวแสนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเข้ามาจนจ้อยแล้วทั่วเป็น
แม่น จนแล้วยังว่า
เฮือนเป็นชาน
โดย โอ้ดีใจหลาย
ได้หยังให้ทางช่างเพิ่นกินมื้อนี้
เออมี
แหนมเบิ่งที่ข้าวต้นแต้นอยู่
มีบ่าวแสนเพิ่นซื้อปิ้งไก่เด้มาต้อน
อ๋อใครอยู่ซั่น
ก็หั้นแหละสิให้สร้างกินหั้น
อ่าๆแบบคือข้าวนี่เพิ่นถือมาเองเนาะตู้เนาะ
โดยข้าวเพิ่นก็ถือของกินเพิ่นก็ถือคันเรามีเราก็เพิ่มของกิน
อ๋อ เออๆๆ
คันบ่มีก็เออเราก็บ่มีคือเราบ่มีหั้นนะบัดมื้อใดเรามีเราก็มี
อื ม โดย โดยโดยคือเฮือนแม่ตู้เพิ่นนี่แบบว่าบ่บ่ได้มีเฮือนครัวหรือว่าห้องน้ำติดเนาะ
บ่
แต่ว่าเฮือนน้องนงนี่ใหญ่อีหลีเฮือนน้องนงนี่ใหญ่กว้าง
เออแม่นอยู่อันนี้มันบ่ใหญ่
มีทั้งเฮือนครัวมีทั้งห้องน้ำติดเลยเด้
โดย
อ่าเฮือนแม่ตู้เพิ่นนี่ยังอยู่เนาะ
เออ บ่มี
เดี๋ยวเอาต่อไปเว้าบ่แน่แค้นไปจักแล้วนี่ก็ได้
โดยก็อันนี้ก็บ่เป็นหยังโดย
<laughs> มีบ้านมีเฮือนมีห้องน้ำมันก็ครบเม็ดเช็ดแล้วแหละบัดนี้มีน้ำสร้างบาดุมบาดาลใช้
โดยมีโอ้ไล่ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วนะย่าเอ้ย
อ่า แม่นแม่น
แต่ว่าบ่อนดังฟืนดังไฟเราก็สิปลุกกระตูบกระบูลังไปแล้วก็ได้จั่งซั้นนะ
อืม ตัวนั้นมันมันมันบ่บ่ยากดอกเนาะ
มันบ่สำคัญ บ่บ่ยาก
บ่ยากดอก
เออแต่ผู้ขาอยู่กลางหนองก็ยังเฮ็ดแนวนั้นเอา
อืม อ่าถ้าสิไปเทียบใส่นี่มันมัน
โอ
โอ้คนละแน้วเลยเนาะ
ย บ่บ่เทียบ
แม่นแม่น
ได้ส่ำนี้ผู้ขาก็พอใจแล้ว
งามแล้วตัวคักแล้วเนาะอ่า
บ่ได้ห้องน้ำบ่ได้เรือนครัวก็อย่าผู้ขาก็สิบุกบืนหาเฮ็ดไปจั่งซั้นแหละบ่อนดังฟืนดังไฟไล่อยู่
อ่า แม่น ว่าฮ้วยถ้าว่าไปจดไปแต้มกุกิ๊ดกุกี้คือแม่ตู้เว้าแหล้ว
โดย ก็แม่นหั้นแหละ
จักสิว่าเบิดจักแสนเนาะ
โอ้ยเบิดหลายแต่ส่ำนี้ผู้ขาก็ยังเบิดความเออเบิด
อ่า <laughs> เกาหัวงอกๆเลยเนาะตู้
ความคิดนะจ้ะว่า
<laughs> อา
อืมคิดไปไส
อาๆๆๆ
ก็คิดยากคิดช้าผู้ขาก็ดีเพิ่นมาคือน้ำใจพิลึกพิโลแท้เด้พ่อแม่ว่า
อือๆๆ อืม
เรือนหลังหนึ่งเพิ่นผู้เดียวเฮ็ด
เป็นจุ่มเป็นสีนี่ก็เพิ่นเบิดเนาะว่าแล้วก็แล้วเป็นลังเลย
โดย โดยแล้วเป็นหลัง
แล้วเป็นลังเลยพี่น้องเอ้ย
แล้วเรือนซานบ้านช่องก็แล้วข้าวน้ำความกินก็ได้กินนำเพิ่นอยู่ก็จั่งว่าโอ้ยสาธุบุญคุณแม่แรงอีหลีจั่งว่า
อืม มัน
ผู้ขาจนบ่จักแนวสินบสิไหว้แล้วคุมื้อนี้
มันก็มักอ่าจั่งใด
โดย
เพิ่นก็มักรักแบบรักแพงหั้นนะ
โดยก็อาสาธุขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงให้เพิ่นอายุมั่นขวัญยืนว่าเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลาน
ก็สงสาร อ่า แม่นๆ อ่าคนเรานี่ถ้าบ่มีบุญวาสนาต่อกันบ่ได้ช่วยกันคือเพิ่นว่าอีหลีเดะ
แม่นหั้นแหละอันนี้ก็ส่ำเพิ่นผู้เดียวเนาะ
อ่า แล้วก็ อ่าแม่นๆบ่ได้ช่วยกันได้
โดย
ต้องเคยอ่ามีหยังต่อกันเพิ่นว่านี่คือเว้าตามความเชื่อดอกพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าของผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาเว้าจั่งซั้นเนาะ
โดย
กันกับคู่กับครองและแม่ตู้ก็เชื่ออยู่บ่
ฮะ
เรื่องอ่าผัวเรื่องเมียนี่ก็
เออเชื่อหั้นแหละ
เนาะ อาซำสิได้เป็นนิ่งเป็นแนนกันไกลปานใดก็ได้พ้อแม่นบ่
โดย่ โอ้ ขาดสิเป็นขาดสิเป็นอันนิ่งแน่นกันนี่มาจั่งใดมันก็บ่วิดบ่วางกันอยู่แล้ว
อ่าแม่
ไปอยู่ไสมาอยู่ไสมันก็ต้องได้มาสอกมาพ้อมาเห็นกันคือเก่า
ตอน อืม ตอนแม่ตู้กับพ่อตู้เด้ซะแบบมีมีมีแนวมีมีอุปสรรคอยู่บ่ตอนที่มาหากัน
อืม ฮ้วย ต่างคนต่างเบิ่งมดเบิ่งหมอได้
ป๊อด
โด ย <laughs> คันได้เบิ่งหมดเบิ่งหมอแล้วเบิดเท่านั้นโลดได้แต่กี้ได้
เออ
เออผู้บ่าวผู้สาวเบิ่งหมอ
อาๆแบบว่าเบิ่งดวง
เอา โดยเบิ่งดวงเบิ่งหมอหมอเออหมอมันคิ้วก็คิ้วอีหลีผู้บ่คิ้วก็บ่คิ้ว
เออๆๆเพิ่นว่าแนเพิ่นว่าแนวใดจ๊ะ
เออคือผู้ขานี่ก็คันว่าซาสิเว้าผู้ขาก็บ่คิ้วหั้นนะในชีวิตของผู้ขา
เอออยากได้อีหลีติ
เอออันเอาผัวนี่ได้
อาๆๆลองเล่าเบิ่งดู
เออ โอ้ย
เอาสิเป็นหยังเนาะมันผ่านมาแหละเออเล่า
โอ้ย เอาเบิ่งหมอเนาะ
เออเล่ามาซื่อๆเนาะ
เออแต่ว่าเกณฑ์ผัวนี่มีสองคนผู้หนึ่งหันขาวเหลือง
อ๋อ อาๆๆ
เออผู้หนึ่งนี่ลำแดง
อา
อืม แต่ว่าคันไปเอาผู้ขาวเหลืองก่อนนี่อาจสิบ่มันนำกันสิได้ปาอันนี้เป็นคนพาลหมอหมอว่า
อา อาๆๆๆ
คันเอาคนลำแดงนี่กำพร้าพ่อนี่เออตัวนี้ตายกับตายค่าไปไสก็บ่วิด
อา
หากแต่ว่าอยู่ทางไกลนะบ่ได้อยู่ใกล้กันนะ
อา
ผู้หนึ่งอยู่แขวงจำปาสักผู้หนึ่งอยู่แขวงสาละวัน
อาเป๊ะแม่นบ่บัดนี้
แปบัดสิพ้อกันก็บ่ได้ยากเพิ่นซะ
เออแล้วพอตู้เพิ่นเฮ็ดได้คือได้เห็นกับแม่ตู้เฮ็ดได้
โอ้เพิ่นเป็นทหารเด้
เออเออๆๆๆๆ
ต้องไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วก็ได้พ้อกันจังซั่นนะโอ้ยอย่าให้เล่าหลายเด้อที่ว่าก็อายคือกันนั่นแหละสร้างเป็นเนาะ
อา เฮ้ย
เอ้ยมาหายั่วถามผู้เฒ่าแล้วบัดนี้
โอ้ยเดี๋ยวเอ่อคนเฒ่าก็เขินดีคนก็ได้
โอ้ย
อายจังมันผ่านมาแหละเนาะอ่า
เบิ่งบ่าวแสนสิหิวข้าวอีกแล้วเด้อสิเจ็บท้องอีกแล้วพุ่น
เอ่อ
หน้าเข่งอตัดอยู่พุ่น
โอ้ยยังอีกอยู่ผู้หนึ่งพุ่นน่ะ มาเด้อบ่คำเด้อฉันอยากพังพื้นนั่นว่าผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นจีบกันนะ
บ่แล้วพอแล้ว
โอ้ยเนาะพี่น้อง
สร้างเอ้ยคันสิกินข้าวก็ขึ้นมาโลดเด้อ
แม่นแม่นแม่นเอาเอาเอาเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ว่าแต่สร้างบ่ต้าสิปบคือกันแต่มันหลายนาทีแล้วก็บัดนี้
โอ้ยบ่ปบที่เห็นได้ปิ้งไก่ก็สองปิ้งแล้วก็กินข้าวเที่ยงนำกันก่อนจังได๋สิว่าเจ็บกระเพาะอีกหั้นนะ
เอ อโอ้ยเนาะบ่ยากดอกอันนั้น โดยโดยพู้นบ่คำก็ยังสิเข้ามาอยู่ว่าแล้วก็ได้อ่าแบ่งปันเวลากันไป
โดย มาเด้อมันสิขึ้นเฮือน
โดยมื้อใดแหละเว้าเว้าคักๆเลยเนาะ
เอ้า มื้อสิบค่ำ
มันถูกกับมื้อใดได้สิบค่ำบัด
ถูกวันอาทิตย์คือว่าซั่น
วันที่สิมานี่
โดย
อ๋อเออๆๆ
บ่ได้เฮ็ดหลวงหลายพายมากหรอกจักสี่ห้าคนนี่ก็ได้
ๆได้ได้ได้ตัวเนาะอ่า
เออมีแต่ว่าขอทั้ง เอฟ ซี ทั้งบ่าวตาหันมาเบิด
อืมเนาะเอาแล้วก็
ผู้ขาจั่งสิดีใจ
แจ้งถึงพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนแล้วก็ทุกช่องทางเนาะ ทั้งทีมงานเขาอ้ายทีมงานเขาเอื้อยทีมงานใดที่ว่าเข้ามาเนาะแม่ตู้เนาะอ่า
โดยบ่าวเตียงบ่ ดูบ่ โดยก็บ่ได้เลือกเออคือบ่ตอกบ่เตียงอย่าปาเด้อบอกให้แน่บ่เตียงบ่จันนั่น
แม่นแม่น แม่น อา
ผู้เพิ่นเป็นพ่อเป็นแม่เริ่มต้นมาแต่หัวที่
แม่น โดยโดยโดยแม่ตู้เนาะได้ได้ได้เดี๋ยวสิอ่าบอกบอกกล่าวๆกันอยู่อ่าแล้วก็ให้แม่ตู้เว้าเลยเอาเว้าในคลิปนี้โลด
โดย โดยสา สาธุก็อะเฮ็ดจั่งใดได้ก็ขอ เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อที่ว่าได้มาช่วยเหลือผู้ขาแต่อ่าเบื้องต้นก็จนจบแล้วก็อาขอให้มา อันนั้น มายินดีนำผู้ขานี่เด้อสิขึ้นบ้านใหม่เฮือนใหม่นี่แหละจักเก้าคนสิบคนก็ได้บ่ว่าลวงหลายพายมากหรอกบ่มีหยังกับผู้ขาก็สิตำแจ่วลวกผักนี่แหละสู่กินเด้อพี่น้อง
อืม อืมแกงหน่อไม้พร้อมเด้อ
โดย
อ่าคักอยู่ตอนนั้น
เออจุดนักก็มันฝากทั้งเบาเตียงเบาจันเด้อผู้เป็น
โดยโดยเป็นหลัก
เออผู้เป็นรักเป็นฐานให้
ตอนตะบิดเลยนั่นนะเนาะผู้บุกเบิก
โดยเริ่มต้น โดย
โดยโดยโดย
ขอกายนั่นสิบ่บ่ขอบ่ก็ขอคือกัน
โดยก็บอกบ่ทุกคนว่าแล้วก็เนาะ
บอกเบิดทุกคนคันผู้ใด
ผู้ฮอดผู้บ่ฮอดก็เบิ่งน้ำคลิปบ่ต้าเนาะแล้วก็มาได้ถือว่าแม่ตู้เพิ่นหาบ่ทุกคนพี่น้องเอ้ยบ่ได้ว่าผู้นั้นผู้นี้
โดยก็เบิ่งน้ำคลิปเอ อ หาเบิดทุกคนเออก็บ่ได้เลือก นั่นเลือกนี่หากแต่ว่าจุดนักแล้วก็คือทั้งเบาเตียงเบาจันหันแล้วก็อยากเน้นอยู่ตัวนี้นี่
แม่นแม่นแม่น โดยโดย เพราะว่าปะเพิ่นบ่ได้เด้
โดยป้าบ่ได้
ปะเพิ่นบ่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวลูกสิเว้าสิบอกให้อยู่
โด
แต่ว่าเขาอ้ายเพิ่นก็ยังสิลงมาอยู่บ่จักแลเนาะอ่าแต่ว่าเพิ่นบ่ลงมาก็เดี๋ยวลูกสิบอกให้ดอก
ย จักแล้วเพิ่น อย่าเออย่านเพิ่นย่านเพิ่นป้าเพิ่นถิ่มมันก็เพิ่นนี่ ก็หน่อยใจน้ำเพิ่นอยู่ คืออันพวกอันนั้นหันแหละพวกเบาอีสังแหละ
อ่า
พวกเบาถอเบาเทอันก็เออก็เบาไปเบิดทุกผู้ทุกคนหันแล้วคันบ่ขับบ่ค่าก็อามายินดีน้ำผู้ขานี่เด
อ่า แม่นแม่น้
อ
ผู้ใดบ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยเสียงครบถ้วนก็แม่นว่าได้ยินมานะถือว่าแม่ตู้เพิ่นบอกบ่ทุกคน
โดยเออบุญบุญบ้านเฮาผู้จองสร้างหันก็มานำกัน
เนาะอ่าอยากมา อื
ผู้มันมานำสร้างหันแล้วแล้วแล้วสิมอบสร้างให้เพิ่นแล้ว
ม โดยโดย
ให้เพิ่นมายินดีนำข่อยก่อน
โดยโดย
โดย
ฮะโอเคสตูเอ้ยเนาะบุละมื้อ
โดย
สิบค่ำวันอาทิตย์พ้อกัน อ่าอย่าลืมก้นกุยเด้อไว้ให้เฮาเด้อ
โดย
ก้นกุยเป็ดก้นกุยไก่นะ
โอ้ ย <laughs> อ้าวบ่ยากบ่ยากบ่ยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตู้สบายดีจ้ะ
โดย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  โดยอยู่ดีมีแห้งโดยโดย
โอ้ยหยอกไปตู้ลายด้วยเพิ่นสิเคิน ถามเรื่องงานผู้ว่าผู้ชาวเคินอู
ที่อืมมัน แม่น้
ยเนาะบ่ได้บ่ได้เดี๋ยวนี้
เพิ่นนี่ก็ซ้ำผู้เฒ่าผู้แก่มาถามหาแต่เรื่องย่อเรื่องยาก
อ่า โอ้ยนั่นนั่นแหละ เฮาผู้ใดได้มาแล้วบัดนี้เนาะ เพิ่นมาขายอย่างนี้บัดนี้สิได้ได้พบก่อนบ่ตาจังมาขายเครื่องนี่ อืมนี่ยังบ่ได้เกาะเลยนี่ ว้าวเว้ากล้องวงๆเนาะ กล้องคักเลย ไปะพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะจากใดทางบอต้าเองก็คือจะได้ขอตัวจบคลิปก่อนเด้อเนาะหากว่า ว่าผิดพลาดประการใดว่าบ่ม่วนนวลหูจังใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายหลายพี่น้องเนาะ ก็ไว้พบไปพ้อกับบอต้าในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็คือจะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย